ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง ความรักค่อนข้างโดดเด่นนะคะ วันนี้หลายๆคนนะคะ สวยและรวยมากนะคะ สวยและรวยมากหลายๆคนนะคะ จะมีคนมาหานะคะ จะมีคนมาหา มีคนรอคอย มีคนคิดถึงนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้โสดแล้วรวยนะคะ โสดสวยและรวยมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะมีคนมาหา จะมีคนมาชอบ มีคนแอบชอบคุณอยู่ คนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ความรักสมหวัง มีเสน่ห์เป็นพิเศษ คนในครอบครัวรักใคร่กันดี แต่อาจจะเหนื่อยกับปัญหาอะไรบางอย่าง ปัญหาเก่าๆเดิมๆนะคะ มีเกณฑ์จะได้เดินทางพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ กับคนรัก คนรักจะพาไปเที่ยว เดินทางจะมีโชคมีลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีแดง สีเขียว แล้วก็สีฟ้า สีแดง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีส้มให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 971 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ